สมบัติมากทุกข์มากลูกน้องมากทุกข์มากอาจารย์ผมมีลูกน้อง100 กว่าคนน่ะรายจ่ายไม่ค่อยพอ ผมต้องเลี้ยงเขาว่าให้เขาไปหมดก็ไม่ได้ไม่รู้ไปอาศัยที่ไหนเราอยู่กันมานาน ทำอย่างไรอาจารย์ผมได้เงินน่ะ2 เดือนนี้พอได้สัก 4-5 ล้าน10 ล้านพอได้จ่ายก่อนน่ะ คิดกันเป็น10 10 ล้าน20 ล้าน100 ล้านมันทุกข์ พอเป็นเช่นนี้อาตมาก็พยายามให้คนนี่หาเงินเหลือเหลือไว้อย่าไปกู้ไปยืมเขาไปดอกเขาให้เหลือใช้ไว้ถึงไม่ต้องมากไม่ต้องเป็นล้านหรอก150,000ก็พอแล้วแต่ให้เหลือใช้อยู่นะ ก็เป็นสุขแล้วเอาแค่นี้ก่อนนะแล้วเป็นสุขมากๆทีนี้พอรวมยอดแล้วทั้งประเทศ อาตมาพบชั้นยอดมาทั้งนั้นเลยมีแต่ความกลุ้มใจกับความรวย ที่มันต้องสลายไป กลุ้มใจกับความมีมากแต่มันไม่ได้ผลเท่าที่เราคิดไว้ทำให้ผิดหวัง ใจเสียมากๆความทุกข์มากๆและเมื่อมาถึงขั้นนี้ยอมเราปรับใจใหม่ดีกว่าว่า อย่าไปนึกว่าทำไมเราหาเงินไม่ค่อยได้บางทีเราหาได้เกินวาสนาของเรา โชคของเราจะได้100,000เราให้ได้ล้านมันลดเหลือแสนมันไม่คืนถึงล้าน ถ้าได้เขายืมกู้ยืมได้กู้ยืมเข้ามาได้แต่ให้ได้จริงไม่ถึง เราพยายามทำอะไรอย่าให้เกินบุญบารมีวาสนาความสามารถของเราที่จะได้จะถึง เราเกินไป ก็เรียกบานปลายไปบานปลายไปหมด ทำให้มันพอมาถึงเราได้มาถึงเราได้ฉันเคยช่วยตั้งแต่ลบศูนย์ และแค่เอากำไรเป็นทุนกำไรมาช่วยมาอย่างนี้ตลอด5 ปี 10 ปีเหลือมาคนหนึ่ง10 กว่าล้าน20 ล้าน100 ล้านเอง อยู่สบาย แต่ที่มากกว่านั้นพังไปต่อ ลูกหลานฉันเอง นครศรีธรรมราชเป็นนายห้างใหญ่แล้ว มีเงินหมุน200 กว่าล้านทั้งสมบัติด้วย300 กว่าล้าน ตอนนี้เป็นทุกข์ที่สุดเพราะไปกู้ยืมเข้ามา70 กว่าล้านแล้วก็ดอกจ่ายกันไม่สิ้นสุด ผัวตายไปเหลือแต่เมียลำบากมากขอฉันช่วยหายใจไม่ทั่วท้องตลอดเวลาขวัญเสียอยู่ตลอดเวลา มีเงินถึง200 กว่าล้านสมบัติด้วย3,300 กว่าล้านไม่มีประโยชน์อะไรกับความวุ่นวาย สู้คนจนที่ไม่มีอะไรกันดีกว่า เมื่อเป็นเช่นนี้เรามานึกใหม่ว่า ถ้าเราเกินบารมีมันลดลงมาอีกเกินมันลดลงมาอีกเราพยายามให้เกินมันลดลงมาอีก แต่ถ้าเราสร้างบารมีสูงขึ้นนะเรามีเงินสัก10,000ทำบุญไปบ้างช่วยเหลือสังคมไปบ้างอะไรบ้างตอนนี้น่าช่วยหลวงตาบัว เราเคยให้ทานมาทุกอย่างไม่เคยให้ทานช่วยชาติทีมีหลวงตาบัวคนเดียวให้ทานช่วยชาติน่าช่วยแต่ฉันไม่มีเงินให้ถ้ามีเงินฉันช่วยไปแล้ว <laughs> นี่มีก็ไม่พอใจอยู่ น่าช่วยเพราะว่าช่วยชาติมันทานช่วยชาติมันก็ได้ยินมันก็ได้มีหรอกมีครั้งนี้ที่ได้ช่วยพระชาติมันไม่เคยจนอ่ะ ต้องช่วยชาติพระชาติจนลงมา วุ่นวายมา อะไรยอมว่า ถ้าเราทำไปให้บารมีมันหนุนกันไป ลูกศิษย์ฉันคนหนึ่งตอนนี้100 กว่าล้าน ฉันบอกว่าเมื่อเรามีเงินแสนนะโยมทำบุญสักหมื่นหรือ 5,000 หนึ่ง ถวายสังฆทานช่วยคนยากคนจน ไปทำโรงพยาบาลสงฆ์ ช่วยคนลำบาก และคนที่ยากจนมาทำงานกับเราเนี่ยเราดูแลเขาอย่างดี เพื่อได้อานิสงส์นี่เพิ่มขึ้น พอเพิ่มขึ้นมาล้านหนึ่ง ฉันบอกว่าใช้ทักมันลงทุนเป็นแสนนะช่วยคนนะที่เขาเดือดร้อนเนี่ยใช้เป็นแสน พอได้มา10 ล้านฉันให้ใช้ล้านหนึ่ง เราขอใช้ล้านหนึ่ง พอได้20 ล้านให้ใช้2 ล้าน ช่วยคนช่วยลำบากเลยช่วยไป ทำเสือช่วยทีละล้าน2 ล้านไม่ใช่ช่วยน้อยนะช่วยมาก พอได้มา100 ล้านฉันให้ทำบุญกับดอก ทำให้หมดเลยดอกมันทำให้หมดเลยเอาแต่ต้นไว้ ทำไปเลยช่วยไปเลยสงเคราะห์ใครสงเคราะห์ไปเลยสงเคราะห์ไปเลย อันนี้ความจริงที่เดือดร้อนตอนนี้ไม่ใช่ก็ทำเดือดร้อนหรอก ธนาคารก็เดือดร้อนกันเองลูกศิษย์เราไม่ได้เดือดร้อน เราก็ไม่มีเงินจ่ายให้เป็นร้อยร้อยล้านถ้าเบิกจริงๆก็ไม่มีให้ทัดก็ไม่มีให้ แต่หนุนขึ้นไปว่าบารมีสูงขึ้นไปทำบุญไปได้มาทำบุญไปสูงขึ้นสูงขึ้นช่วยเหลือสังคมไปสูงขึ้นสูงขึ้น มันหนุนไปพอดีพอดี แต่ที่ลงทุนเกินและบุญไม่ทำอ่ะเอาแต่เงินแต่เงินนี่มันพังทุกรายเลย ช่วยเหลือคนลำบากตกรถไม่มีต่างใช้ก็ใช้ไปเอาคนแก่ไม่มีข้าวกินไม่มีเงินไปรักษาโรคเอาไปให้จ่ายไปเลยเอาไปเลยรักษาโรค สร้างบารมีให้คู่กันไปกับผลที่เราได้มามันสูงขึ้นเป็นร้อยล้านอยู่เย็นสบายไม่เสียหาย แต่ถ้าตูมเดียวไปได้เป็น40 ล้าน50 ล้านแต่ไม่ทำบุญหนุนช่วยพังหมดไม่เหลือเลยบุญมันไม่หนุนรองรับไว้ ต้องเอาบุญรองรับบุญรองรับ ลูกศิษย์ฉันอีกคนหนึ่งสงขลาตอนนี้รถยังเหลือไม่ถึงครึ่งแล้วตกใจอาจารย์ช่วยอยู่3 ปีไม่เจอกันฉันเพราะเขาสบายแล้วฉันถามเฉย อาจารย์ผมขอโทษด้วย3 ปีเหมือนลืมบุญคุณผมไม่เคยไปหาอาจารย์ตอนนี้ผมลดยังเหลือ10 ล้านแล้วจาก100 กว่าล้าน บอกว่าโยมไม่เคยช่วยเหลือสังคมไม่เคยช่วยเหลือคนลำบากยากจนทำบุญได้ทานกฐินป้าป่า โยมถือว่าไม่ทำก็อยู่ได้สบายเข้าใจผิดหมด ก็เริ่มสตาร์ทใหม่ที่สร้างบุญใหม่ เงินที่ยังเหลือ10 กว่าล้านนี้ไปทำบุญ สักล้านหนึ่งแบ่งไปสักล้านไปทำบุญช่วยวัดวารามที่ลำบากยากจนน้ำท่วมคนลำบากเอาไปให้อย่าให้ทางรัฐนะ รัฐไม่ค่อยไปสร้างให้เขา จ่ายไปเป็นพันพันล้านร้อยล้านแล้วแต่เลยไม่ค่อยไปสร้างให้เขา น้ำท่วมพิปูนกระทูลจุฬาภรณ์ต้องไปสร้างให้ถ้าเราจุฬาภรณ์ไม่มีก็ไม่มีบ้านอยู่กันแล้วก็เงินก็เก็บแล้วก็ไม่เอาไปสร้างให้ แต่ให้ไปให้ถึงมือคนที่ได้ลำบากเอาไปจ่ายถึงมือเลย วันนั้นน้ำท่วมชุมพรฉันบอกลูกศิษย์คนนี้ว่าเธอไปได้ช่วยที่ชุมพรไปกับลูกศิษย์ฉัน มีพระวิทูลไปด้วยไปเธอขวากไปได้ไม่ไปเองขวากไปเอาไปช่วยคนไปให้ก็ถึงมือที่บ้านก็น้ำท่วมความเดือดร้อนเงินไม่มีใช้ไปให้เขาเลย ไปเจอคนแก่คนลำบากถามไปถามมายอมมีลูกหลานเลี้ยงกี่คนนะถ้าตังได้วันเท่าไหร่มีเงินใช้ไหม พอออกมาว่าไม่มีจ่ายไปเลย100 200 300 1,000จ่ายไปเลยช่วยคน สร้างใหม่สร้างใหม่ไม่อย่างนั้นเธอพังไม่เหลือแก10 ล้านหรอกต่อไปล้านเดียวอย่าไปหาเลยเพราะเราไม่สร้างบุญนะมันหนุนไปช่วยกับสิ่งที่มีอยู่ เมื่อเราปลูกต้นไม้ไม่ใส่ปุ๋ยมายาก็ไม่ดูแลมันก็ต้องตายหมดนั่นแหละ มันถูกเบียดเบียน ต้องเอาบุญนี้ไปช่วยหนุนขึ้นหนุนขึ้นหนุนขึ้น ฉันก็สอน2-3 ชั่วโมงที่ถ้ำเสือวันนั้นมาหาฉัน แล้วฉันไปที่บ้านอีกทีหนึ่งไปทำให้ที่บ้าน เดี๋ยวคนขโมยของเดี๋ยวนั่นหายเดี๋ยวนี่หายเดี๋ยวถูกช่อถูกโกงทำอะไรถูกช่อถูกโกงไปหมด ไม่เอาบุญเข้าไปหนุนหนุนไม่ได้หนุนด้วยบุญบารมีที่ช่วยแต่ไม่ใช่ ทอดผ้าป่าอย่างเดียวกฐินอย่างเดียว หรือสังฆทานอย่างเดียวต้องทำทุกรูปแบบที่คนยากคนจนเขามีอยู่ที่เราช่วยสังคมช่วยอะไรก็ตามต้องช่วยทุกรูปแบบมันจะหนุนขึ้นหนุนขึ้นหนุนขึ้น มาอย่างนั้นแหละ10 ล้านไม่เหลือแล้วมันจะถอยลงมาหมดเลยที่ได้มาเพราะไม่มีตัวรองรับเรียกว่าบุญเก่าไม่มีบุญใหม่ไม่สร้างเพิ่ม ตอนนี้ฉันข้าวกรุงเทพให้ไปทำโรงพยาบาลสงฆ์ ให้ช่วยเหลือคนตาบอดคนยากจนคนพิการให้ไปเอาไปข้าวมูลนิธิ แล้วก็ซื้อของไปแจกวันนั้นด้วยเอาข้าวมูลนิธิบางทีเขาไม่จ่ายเขาไปหมุนในการเมืองกันบ้างไปหาเสียงอะไรบ้างไปทางอื่นหมดให้ไปให้กับมือด้วย คือไปแจกกับมือนี่แหละ แต่ถึงก็แจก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 ที่เราให้เป็นกองทุนไว้แล้ว1,000ให้กับคนพิการแต่อีก500ซื้อของไปแจกหรือ1,000ไปแจกให้ครบทุกคน ลูกอมคนละลูกก็ได้แต่ถึงมือคนพิการ คนตาบอดคนพิการอะไรแต่คนหูหนวกได้ทั้งนั้น จะไปให้ด้วยก็ฉันสั่งให้มาทำแล้ว